ต้นพี่จัดการให้แล้วนะเล่นกับเพื่อนๆปะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เป็นต้นไม่ได้เป็นต้นเด็กไม่ได้เป็นต้นไม่ อุ้ยตาลสนุกจังเลยอ่ะโอ้้ย
โอ ยอยากแข็งแรงเดี๋ยวหล่น
สนุกอ่ะโอ้ยสนุกจังเลยตาล
เหมือน <laughs> แล้วแก๊งสามคนนี้เดินมาแล้ว
กลับไม่ไหว
หุยเรายังอยากเล่นอยู่เลยฟิล์มเราขอเล่นต่ออีกหน่อยนึงนะ
สาธุ
ได้ไหมโอ้ย
สมหญิงจะลงไม่ลง
หุยต้องรอชื่อแม่เราเลยเหรอฟิว อะไรที่ไร้สาระเนี่ย หุยเอะอะอะไรก็รอจะชื่อพ่อแม่แล้ววะชื่อแม่อย่างเดียวพอ
ชื่อแม่โอ้รู้ด้วยดิ นักเรียนเลยไปหัวล้านตรงกลางเลยวะโอ้ยตายสะเทือน
หุยเอะอะอะไรก็รอชื่อมา
ไปเลยสมหญิง
ฮะ สมหญิงเหรอโอ้ สมหญิง
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยต้นเป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
โคตรเหมือนเลยสาธุ
โหแซงเราเราไม่กดหรอกทำไมไม่รอชื่อเอาใหม่
โอ้โห
ฟิลแล้วต้นอ่ะ
มันพอดีแล้ว
แต่เราอยากเล่นนะ
ไม่ได้หรอกต้นหรือต้นจะคู่กับสมหญิงอ่ะ
เออไปเรียกสมห้ญิงมาเล่น
โอ ย
ไปเรียกสมหญิงที่
ด้วยเลย
เรียกสมหญิงอีกแล้วอ่ะ
บ้านมาเล่นด้วยสิ ทำไมอ่ะ เล่นกับ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออ
เราไม่มีคู่อ่ะ โอ้
โคตรทีหมด
เนี่ยลุงเราเป็นตำรวจนะ ถ้าทุกเธอยังล้อขอ
พอพูดเป็นการเป็นงานเราไม่เคยได้เลย
ตอนแรกก็ได้เลย
ฮะเนี่ยพวกเธอ เราจะไป ขอทีครับเอาอย่างเรื่องตั้ม
เอาใจเย็นเหลือตัวเองอยู่คนเดียวแหละ
นี่พวกเธอถ้าพวก ขอเธอครับหนึ่งสองสามนี่พวกเธอ ว่ารีบแบบ
ต้น
นี่พวกเธอถ้า ได้เหรอ ยังเงียบๆกันอ่ะ ได้
โอ้แค่นี้ต้องร้องไห้ด้วยเหรอ
เป็นไรต้น เราอยากเล่นด้วยอ่ะ ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ได้
รู้แล้วต้องมีบทดีนี่เองโอ้ คอย ไม่ไหว
เนี่ยแกมเขารอชื่อพ่อชื่อแม่เราเนี่ย
เดี๋ยวนี่กล้องเดินไม่ทันแล้ว
แล้ว
ไหนคนไหน
ไหนใครมีหาน้องฉัน
เดี๋ยวนะใคร เหรอ ต้นพี่จัดการให้แล้วนะเล่นกับเพื่อนๆปะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เป็นต้นไม่ได้เป็นต้นเด็ก ไม่
ต้นพี่จัดการให้แล้วนะต้นไปเล่นกับเพื่อนๆไป
ขอบคุณมากครับพี่เล่นด้วยแล้วเล่นด้วย
ต้นเป็นนะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ